กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาทำบั๊กรถบินได้ฮะ ไปดูกัน มันจะทำได้จริงเปล่า มา สี่ คนนั้นรองเท้าไหมรถไฟ โอ้ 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 เฮ้ย เอาใหม่นะภารกิจนี้เฟลไปนิดนึง ปึ๊บ ถอดออก ถอดอันนี้ลงไป ฮะ ฮะ เออ เออ เป็น อือฮึ เกิด คนดูนะ ใช่ฉันเลือกแค่โอ้โห เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง ดี ไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะได้ตีดีดงดงดิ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 ง เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะ นี่นะ ความแปลกของแมป Brookhaven ไปเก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 โอ้ย มันล้มอีกแล้ว เฮ้ย เอ้า นี่นะ นะทุกคนดูวิธีถูกต้องนะฮะ ที่เราต้อง หันหน้าจอขึ้นฮะ เพื่อที่จะให้มันขึ้นฟ้า ซึ่งการบังคับทิศทางก็อยู่กับหน้าจอการบังคับหน้าจอแล้วนะ แต่มันจะเด้งออก มันเร็วเกิน มาอยู่ตรงนี้ รถมันเอียงๆเฮ้ย ติดมา ดู แค่นั้นเดียวแต่ If you go make you go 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 ตุ๊ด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 เป็นไงล่ะทุกคน เป็นไง บายไปละ